วันนี้จะมาพูดถึงศักยภาพของกัมพูชากันนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ ทางด้านท่านผู้นำของกัมพูชา บอกว่าจะมีการเตรียมการใช้จรวด KS-1C ที่พร้อมจะใช้กับประเทศไทย ซึ่งจรวดนี้เป็นจรวดต่อสู้อากาศยานที่กัมพูชาได้รับมาจากประเทศจีนเมื่อ 2 ปีก่อนค่ะ ซึ่งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่กัมพูชาได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา ทุกๆคนอาจจะทราบดีแล้ว แต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ก็คือท่านสมเด็จฮุนเซน แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ออกมากล่าวถึงเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ที่เคยรุกล้ำเข้าไปในราชอาณาจักรกัมพูชา แต่ว่าทำอะไรมิได้ ซึ่งว่ากันว่าทางด้านประเทศกัมพูชาเขามีของดี เพราะว่าปัจจุบันมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดี โดยคาดว่าสมเด็จฮุนเซน น่าจะสื่อถึงจรวดต่อสู้อากาศยาน KS-1C ที่กัมพูชานั้นเพิ่งจะได้รับมอบมาจากประเทศจีน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เลยจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับความสามารถของอากาศยานตัวนี้กัน โดย KS-1C เป็นจรวดพื้นสู่อากาศต่อสู้อากาศยานที่มีพื้นฐานมาจาก HQ-12 ค่ะ โดยเข้าประจำการในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกค้าต่างชาติที่เคยให้ความสนใจจรวดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ไทย แล้วก็กัมพูชา โดยจะมีระบบประกอบด้วยเรดาร์ค้นหาเป้าหมายแบบ Phased Array มีจำนวนทั้งหมด 1 ชุด พร้อมกับแท่นยิงจรวดอีก 4 แท่น มีรถบรรทุกจรวดสำรอง และรถควบคุมและบังคับบัญชา ส่วนเรดาร์ก็จะเป็นเรดาร์แบบ S200 ทำงานใน C band มีพิสัยตรวจจับได้ตั้งแต่ 3 กิโลเมตร ถึงไกลกว่า 120 กิโลเมตร ที่ความสูงตั้งแต่ 5 เมตร จนถึง 27 กิโลเมตรค่ะ และยังสามารถนำวิถีจรวดได้ 4-8 นัด เพื่อที่จะโจมตีเป้าหมายได้ถึง 4 เป้าหมายพร้อมกัน โดยสำหรับกัมพูชามีตัวเรดาร์ติดตั้งบนรถแบบ 6x6 และตัวจรวดก็มีระยะยิงอยู่ที่ 50-70 กิโลเมตร เรียกว่ายิงได้จนถึงความสูงสูงที่สุด 25 กิโลเมตร โดยหัวรบจะมีน้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัม สามารถใช้ต่อต้านโดรนและอากาศยานต่างๆได้ โดยประเทศกัมพูชานั้นได้รับมอบ KS-1C จากจีนอย่างน้อย 1 ระบบตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นความช่วยเหลือทางทหารแบบให้เปล่าจากพ่อใหญ่จีนนั่นเอง โดยบางกระแสข่าวนะคะ ก็คาดว่ากัมพูชาอาจจะได้รับมอบประมาณ 4 ระบบก็ได้ ซึ่งถือว่าเป็นจรวดต่อสู้อากาศยานที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพกัมพูชา เพราะว่าที่ผ่านมาได้พึ่งพาการป้องกันภัยทางอากาศจากปืนต่อสู้อากาศยาน และจรวดต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่าเท่านั้น ซึ่งยากที่จะรับมือกับอากาศยานของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในกรณีกัมพูชา ซึ่งเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่มีเครื่องบินขับไล่เลย หรือว่าไม่มีเครื่องบินโจมตีในการใช้งาน และการจัดหาเครื่องบินขับไล่หรือโจมตี ก็ต้องใช้การลงทุนที่สูงมาก ทั้งงบประมาณและการพัฒนาขีดความสามารถ การจัดหาจรวดป้องกันภัยทางอากาศ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะสามารถทำได้ในราคาที่ถูกกว่า โดยเฉพาะการได้รับความช่วยเหลือแบบให้เปล่าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะพ่อใหญ่จีนนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดการมีจรวดต่อสู้อากาศยาน นั่นก็คือความคล่องตัว เพราะว่าระบบจะสามารถป้องกันได้เฉพาะพื้นที่เท่านั้น การย้ายตำแหน่งก็ทำได้ค่อนข้างช้า เมื่อเปรียบเทียบกับอากาศยานที่มีความคล่องตัวกว่า รวมถึงถ้าหากฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธปล่อยระยะไกล ที่มีพิสัยยิงไกลกว่าระยะยิงของ KS-1C แล้วก็หากยิงเข้าใส่จะเป็นการยากมากๆที่จะรับมือหรือจะทำลายทิ้งค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีปัญหาเฉพาะของตัว KS-1C ของกัมพูชา คือถ้าเกิดมีความขัดแย้งของไทยเนี่ยกองทัพอากาศไทยเราก็มี KS-1C ใช้งานจำนวน1ระบบเหมือนกัน ในบทบาทของจรวดป้องกันฐานบิน เพราะฉะนั้นกองทัพอากาศไทยค่อนข้างจะคุ้นเคยกับระบบอาวุธแบบนี้เป็นอย่างดี และนอกจากจะทราบขีดความสามารถและข้อจำกัดแล้ว ไทยเราก็ยังทราบข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกความถี่ข้อมูลสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ของ KS-1C ที่สามารถนำไปทำเป็นฐานข้อมูล เพื่อบรรจุใน Electronic Warfare Library ของเครื่องบินรบฝ่ายไทยได้ด้วย ซึ่งตรงนี้จะทำให้เครื่องบินรบของฝ่ายไทยนั้น สามารถรับมือได้ดีกว่าอย่างแน่นอนทั้งในแง่การวางแผนภารกิจ รวมถึงการใช้อิเล็กทรอนิกส์ในการรบกวนการทำงานของ KS-1C ด้วยค่ะ ส่วนการใช้ KS-1C กองทัพอากาศไทยก็สามารถเลือกใช้ KGGB ซึ่งเป็นชุดระเบิดร่อนนำถี่ด้วย GPS และ INS ที่ติดตั้งกับระเบิดอเนกประสงค์แบบ MK82 และมีระยะยิงไกลที่สุดเกือบ 100 กิโลเมตร หากยิงจากเงื่อนไขที่เหมาะสม เรียกว่าไกลกว่าระยะยิงสูงสุดของ KS-1C มากเลยทีเดียวค่ะก็เลยมีหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าโอ้มีหน้าล่ะล่าสุดเหมือนกับว่ามีออกจดหมายอะไรร่ายยาวแล้วก็ห้าวเหลือเกิน เพราะว่าคุณพี่เขาเนี่ยมีของดีแอบซ่อนเอาไว้นั่นเอง บางคนค่ะก็บอกว่าแม่สุดยอดเลยกองทัพไทยมีประจำการเอาไว้ตั้งหนึ่งระบบ เรียกว่ามีไว้แกะข้อเสียกับทางเขมรนี้เอง สุดยอดจริงๆเลยอ่ะบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยเป็นของหวานเลยแหละบางคนก็มาบอกนะบอกว่าพวกข้อมูลยุทธวิธีน่าจะเปิดเผยให้น้อยค่ะ เพราะว่าทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาพยายามจะแอบเสพสื่อแล้วก็รับข้อมูลจากไทยอยู่ตลอด เลยมีคนตอบนะบอกว่าข้อมูลพวกนี้สามารถค้นหาได้ทั่วไป เรื่องประสิทธิภาพของอาวุธแต่ละชิ้น เขาจะมีเขียนเอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ใช่ความลับ ส่วนสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือการเคลื่อนกำลังเนี่ยแหละ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่า รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยมีนักวิชาการที่ชำนาญการเรื่องการเมืองของกัมพูชา ตั้งแต่เขมรสี่ฝ่าย เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยวิกฤตศรัทธาของตระกูลฮุนเรียกว่าล้มเหลวเป็นอย่างมาก บารมีของลูกชายในกองทัพก็มีน้อยมากๆ หลังจากพยายามจะสร้างลูกชายให้เป็นวีรบุรุษให้อยู่ท่ามกลางจิตใจของคนเขมร โดยตระกูลฮุนนั้นพยายามจะสร้างสถานการณ์ เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จในโครงการต่างๆที่อยู่ในประเทศกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นสีหนุวิลก็ล้ม คลองฟูนันเตโชก็แย่ และยังเกิดวิกฤตศรัทธาในหมู่ประชาชนชาวเขมรอีกต่างหาก และล่าสุดสนามบินเตโชก็ยังไม่สามารถเปิดใช้บริการได้ แล้วก็เลื่อนเปิดแบบไม่มีกำหนดอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าตระกูลฮุนก็เลยต้องหาเรื่องเพื่อที่จะโชว์ศักยภาพ หาเรื่องกับใครไม่ได้ ก็เลยมาหาเรื่องกับไทยนี่แหละ จะได้ทำให้คนเขมรเนี่ยเกิดความรักชาติ จะได้ลืมเรื่องความล้มเหลวของตระกูลฮุนไปสักที เพราะว่าก่อนหน้านี้ปัญหากับฝ่ายค้านในประเทศกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าตระกูลฮุนเขาเอาอยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าตระกูลฮุนเขามีปัญหากับวิกฤตศรัทธาของประชาชนมากกว่า ซึ่งตอนนี้นะคะสถานการณ์ที่ช่องบกเขาบอกว่าทางฝั่งเขมรเนี่ยยังปักหลักอยู่ที่จุดช่องบก แล้วก็มีเรียกว่าเตรียมกำลังพลอะไรทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้วเลยค่ะ และทุกๆอย่างที่ทำเนี่ยเรียกว่าอ้าง MOU 43 ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ส่วนทางไทยก็รอคุมเชิงอยู่ ซึ่งตอนนี้ค่ะบอกว่ามีคนเขมรเนี่ยถ่ายคลิป เป็นกัมพูชากำลังเคลื่อนย้ายรถที่ขนยุทโธปกรณ์ต่างๆ มากกว่า 50 คัน แล้วก็มุ่งหน้าไปพื้นที่พิพาทชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ โดยก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสื่อของกัมพูชาออกมารายงาน ว่ากองทัพนั้นได้รับคำสั่งด่วนให้ระดมพลจากกองกำลังต่างๆ แล้วก็เคลื่อนทหารไปยังพื้นที่พิพาทอย่างเร่งด่วน ว่าตอนนี้สถานการณ์ที่กัมพูชาเนี่ยเรียกว่ากำลังตึงเครียดกันเลยทีเดียวค่ะ และหลายๆ คนก็โดนสั่งให้ไปประจำพื้นที่บริเวณชายแดน เขาบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นความขัดแย้งที่จริงๆเนี่ยมีมายาวนานแล้วระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ในกรณีพิพาทบริเวณปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งจริงๆเนี่ยก็เคยเกิดการปะทะกันมาแล้วในอดีต และบางคนนะคะก็ถ่ายคลิปมาค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขมรได้เอาเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเอาไปจอดไว้ในวัด เรียกว่าเอาไปจอดในศาสนสถาน แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยจะได้อ้างว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เคารพแล้วก็โจมตีใส่ศาสนสถานค่ะ เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังเลยนะ เพราะว่าทางนู้นเนี่ยเรียกว่าพยายามจะทำทุกอย่างให้ตัวเองดูดี แล้วก็โยนทุกอย่างแย่ๆเนี่ยให้กับทางฝ่ายไทยค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ